ด้านของจังหวัดอุทัยธานีค่ะก็จิตอาสาพัฒนาชุมชนนะคะเขาก็เอามื้อสามัคคีปลูกต้นไม้เฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสมหามงคลวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบค่ะ ที่มหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาลัยสงฆ์อุทัยธานีพุทธมณฑลจังหวัดอุทัยธานีหมู่ที่เจ็ดตำบลทุ่งโพอำเภอหนองฉางจังหวัดอุทัยธานีนะคะนายขจรเกียรติรักพานิชมณีผู้ว่าราชการจังหวัดอุทัยธานีท่านก็ไปเป็นประธานในการเปิดโครงการจิตอาสาพัฒนาชุมชนเอามื้อสามัคคีปลูกต้นไม้เฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสมหามงคลวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบโดยมีหัวหน้าส่วนราชการแล้วก็จิตอาสาพระราชทานจังหวัดอุทัยธานีเข้าร่วมในพิธีครั้งนี้ เนื่องด้วยวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมของทุกปีเป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดอุทัยธานีก็เลยได้มีการจัดทำเครื่องทำโครงการเอามื้อสามัคคีเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขึ้นนะคะเพื่อเป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดีน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณและเป็นการเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ค่ะ
ค่ะตลอดจนเปิดโอกาสให้ประชาชนนะคะได้มีส่วนร่วมในการดำเนินกิจกรรมอันเป็นการสร้างความสามัคคีให้กับประชาชนภายในชุมชนค่ะซึ่งกิจกรรมดังกล่าวนะคะการดำเนินงานเนี่ยประกอบด้วยการทอดผ้าป่าสมทบเมล็ดพันธุ์พืชกิ่งไม้โดยขอรับบริจาคจากส่วนราชการกลุ่มพลังมวลชนองค์กรเครือข่ายต่างๆแล้วก็ประชาชนผู้ที่มีจิตศรัทธาทั่วไปโดยมีเครือข่ายโคกหนองนาเป็นแกนสำคัญในการดำเนินงานในครั้งนี้นะคะซึ่งการทอดผ้าป่าเนี่ยได้รับบริจาคเมล็ดพันธุ์จำนวนทั้งสิ้น สองร้อยสี่สิบเก้า ชนิดด้วยกันกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาชุมชนเอามื้อสามัคคีบำเพ็ญประโยชน์แล้วก็ปลูกต้นไม้ได้แก่ต้นรวงผึ้งจำนวนสามต้นต้นทองอุไรจำนวนสามร้อยต้นแล้วก็ผลไม้จำนวนหนึ่งร้อยห้าสิบต้นค่ะ
อืมนี่แหละค่ะคุณผู้ชมต้องบอกว่าการเอามื้อสามัคคีของสำนักงานพัฒนาชุมชนเนี่ยนะเขามีหลายโครงการที่ทั้งปกครองแล้วก็พัฒนาชุมชนเนี่ยเขาทำร่วมกันไม่ว่าจะเป็นในเรื่องบ้านนี้มีรักปลูกผักกินเองนะที่ฉันเคยไปริเริ่มทำโครงการธนาคารเมล็ดพันธุ์ผักในพื้นที่ของชุมชนบ้านวังดินดำนะคะที่อำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์ลักษณะคล้ายๆกันแบบนี้คุณแล้วเวลานั้นเนี่ยก็จะมีพืชพันธุ์ธัญญาหารพืชผักเนี่ยเอาไว้หมุนเวียนกันในชุมชนถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะคะแล้วก็สามารถที่จะต่อยอดไปเป็นการขับเคลื่อนสร้างความมั่นคงทางอาหารได้ด้วยส่วนอันนี้เนี่ยจะเป็นต้นไม้ซึ่งพอปลูกออกมาเพาะเมล็ดพันธุ์ออกมาได้ต้นไม้ออกมาก็จะเอามาหมุนเวียนเปลี่ยนกันไปปลูกในแต่ละชุมชนนะคะ
ค่ะ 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 ใช่ ค่ะ